ก็ก่อนอื่นสวัสดีฮะ ชื่อเอทิวากร เป็น makeup artist ก็แต่งหน้าให้ใหม่มา หลายปีแล้วเหมือนกัน ก็ใน โอกาสที่ครบรอบ 27 ปีในการทำงานของใหม่ ก็ขอให้มีงานอย่างนี้ให้กับแฟนๆ แล้วก็ ประชาชน ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าใหม่เนี่ยก็เป็น the best ในใจอยู่แล้ว แล้วก็เป็นศิลปินที่แบบว่า เป็น best performance ในเมืองไทยเลย ขอให้ใหม่ success แล้วก็ ประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ ยินดีด้วย 27 ปีแล้วก็ <laughs> เอาไว้ครบ100 ปีนะ <laughs> จะอยู่แต่งหน้าให้ตลอดตลอดเลย
สวัสดีครับพี่ใหม่ครับก็น้องเฟียสเองนะครับยังไงก็ได้เจอพี่ใหม่หลายครั้งแล้วแล้วก็เป็นแฟนคลับของพี่ใหม่มาตั้งแต่ เด็กเลย ไม่ <laughs> รู้จะเคืองหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ายังเป็นแฟนคลับของพี่ใหม่ตลอดไปนะครับก็ขอให้มีผลงานดีๆตามออกมานะครับแล้วก็นิทรรศการในคราวนี้เนี่ยก็จะได้เห็นผลงานต่างๆที่เราชื่นชอบพี่ใหม่กันมาโดยตลอดนะครับขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่องเลยครับพี่ใหม่ครับ
ตุ๊กกี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ใหม่ด้วยนะคะครบรอบ 27 ปีพี่ใหม่บอกได้คำเดียวว่าหนูปลื้มพี่ใหม่มากพี่ใหม่คือไอดอลของผู้หญิงหลายๆคนผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่ร้องเพลงเพราะเสียงใหญ่เลิศมากหนูชอบพี่ใหม่มากขอให้ใหม่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่วันนี้ 27 ปีหนูจะอยู่พี่ใหม่กับเป็นร้อยๆปีเลยค่ะพี่ใหม่มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ใหม่ครับพี่ต้อดีใจด้วยนะครับกับ 27 ปีที่อยู่ในวงการมานะครับใหม่ได้สร้างอะไรให้กับพวกเราเยอะแยะมากทั้งความสุขความสนุกนะครับแล้วก็ความทรงจำที่ประทับอยู่ไม่รู้ลืมนะครับขอให้ใหม่แข็งแรงสุขภาพดีนะครับแล้วก็สร้างผลงานไปอีกหลายๆปีนะครับเราจะมาฉลองปีที่ 28 29 30 และปีที่ 40 50 60 กันไปด้วยกันนะครับเราก็โตมาด้วยกันเนื้อแก่ไปด้วยกันอ๋อเราจะไม่เรียกว่าแก่เราจะสวยไปด้วยกันสาวไปด้วยกันไม่ยอมเลิก happy จะใหม่รักนะตัวเอง
3 2และขอแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ในวาระครบรอบ 27 ปีในวงการพี่ใหม่นะครับ ก็ผมก็เป็นแฟนพี่ใหม่มานานแล้วครับตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกตั้งแต่หนังจนถึงวันนี้ครับ ก็ขอให้พี่ใหม่มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้มี 28 ปี 30 ปี 40 ปีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ใหม่ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับที่ทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็จะติดตามผลงานของพี่ใหม่ไปเรื่อยๆเลยครับ ขอให้พี่ใหม่มีความสุขมากๆครับ
ครับพี่ใหม่ครับยังไงก็ดีใจนะครับที่พี่ใหม่ยังมีผลงานมาเรามาเรื่อยๆนะครับจนจัดนิทรรศการ 27 ปี Born to Love You นะฮะซึ่งวันนี้จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ผมเนี่ยนะตัวแทนคนหนึ่งนะครับก็เป็นแฟนพันธุ์แท้มาตั้งแต่พี่ใหม่ออกอัลบั้มตั้งแต่ ได้ดูตั้งแต่ขอแค่คิดถึงนะครับว่า ดูติดตามผมได้มาทุกอย่างนะครับว่าจะร้องเพลงคอนเสิร์ตหนังละครทุกอย่างนะครับพี่ใหม่ก็ทำได้ดีทุกอย่างแล้วก็ อยู่ในใจของเราแฟนๆนะครับยังไงก็ขอยินดีด้วยนะครับที่มีนิทรรศการนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จสำหรับงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับยังไงก็มีผลงานมาให้เราชื่นชมเรื่อยๆนะครับพี่ใหม่จะรอคอยติดตามเสมอครับขอบคุณครับ
ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดตามผลงานของคุณใหม่เจริญปุระนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานเพลง แล้วก็ผลงานในเรื่องของภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาการแสดงอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ